เรายังอยู่ในเรื่องของ Major Scale นะครับ หรือว่าระบบเสียง Major นะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าโน้ตในแต่ละสเกลนะครับ มันมีตัวอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าบนกีตาร์เนี่ย โน้ตแต่ละสเกลเนี่ย มันมีลักษณะยังไงนะครับ อย่างเช่นว่าใน C major scale นะครับ เรารู้แล้วว่าโน้ตตัวที่สามกับสี่ แล้วก็เจ็ดกับแปด ห่างกันหนึ่งเฟลต นอกนั้นห่างกันสองเฟลตนะครับ เราจะหาโน้ตใน Major Scale บนคอกีตาร์ เราก็จะเริ่มจากตัวที่หนึ่งนะครับ พอไปตัวที่สองก็เลื่อนไปสองเฟลตครับ ตัวที่สาม สามกับสี่ห่างกันหนึ่งเฟลตครับ ตัวที่ห้า หก เจ็ด แปด ครับ แบบนี้ ถ้าเราเปลี่ยนสเกล อย่างเช่นผมไปเริ่มที่โน้ตตัว A บ้าง ก็ใช้หลักการเดียวกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็จะได้ A major scale นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเล่นกันจริงๆนะครับ เราก็ไม่ได้เล่นเพียงแค่สายเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่ากีตาร์มีตั้งหกสาย ก็เลยเกิดเรื่องของทางนิ้วขึ้นมานะครับ ทางนิ้วเนี่ยในการเล่น Major Scale เนี่ยมันมีอยู่มากมายหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางนิ้วแบบสามโน้ตต่อหนึ่งสายนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบห้าทางนิ้วก็มีนะครับ แต่ทีนี้ด้วยสไตล์ดนตรีที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็จะเลือกใช้ทางนิ้วแบบ Open String นะครับ ก็คือเวลาถ้าเกิดมันมีโน้ตที่สามารถเล่นได้ด้วยสายเปล่าเนี่ย ผมก็จะเล่นเป็นสายเปล่านะครับ หรือว่าเราจะคิดทางนิ้วขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมจะขอแนะนำรูปแบบของการคิดทางนิ้วนะครับ โดยใช้ Chromatic Concept นะครับ ในการคิด ตอนที่เราวอร์มนิ้วนะครับ เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า เราเล่นเนี่ย หนึ่งเฟลตต่อหนึ่งนิ้ว อย่างเช่น ใช่ไหมครับ เป็นเฟลตที่ติดกันเราก็จะใช้นิ้วเรียงกันนะครับ ทีนี้ใน Major Scale นะครับ ก็จะมีโน้ตอยู่ สาม ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือห่างกัน ครึ่งเสียง แล้วค่อยห่างกันหนึ่งเสียงนะครับ ก็จะใช้ลักษณะนิ้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เล่นในสายที่สามนะครับ นะครับ ก็คือห่างกันครึ่งเสียงก่อน นะครับ แล้วค่อยห่างกันหนึ่งเสียง นะครับ เราก็จะใช้นิ้ว หนึ่ง สอง สี่ นะครับ ลักษณะที่สองนะครับ ห่างกันหนึ่งเสียงก่อน แล้วค่อยห่างกันครึ่งเสียงนะครับ แบบนี้ นะครับ หนึ่งเสียง แล้วค่อยครึ่งเสียง ก็จะห่างกันหนึ่งเสียงและครึ่งเสียง เราก็จะใช้นิ้ว หนึ่ง สาม สี่ นะครับ และลักษณะที่สาม ก็คือห่างกันหนึ่งเสียงและหนึ่งเสียงนะครับ เราก็จะใช้นิ้ว หนึ่ง สอง สี่ อย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สี่ ครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะคิดทางนิ้วของเราเองได้นะครับ โดยการที่เราดีดไปยังไงเนี่ย แล้วโน้ตมันห่างกันในลักษณะไหน เราก็จะใช้ concept ในการคิดอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นทางนิ้ว สามโน้ตต่อหนึ่งสายนะครับ ตัวแรก ผมยกตัวอย่างในคีย์ C นะครับ C D E ห่างกันหนึ่งเสียงใช่ไหมครับ หนึ่งเสียง แล้วก็หนึ่งเสียง ต่อไป F G A ไหมครับ F กับ G หนึ่งเสียง G A หนึ่งเสียง ผมก็จะใช้นิ้ว หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ต่อไป B C D เห็นไหมครับว่า B กับ C จะห่างกันครึ่งเสียง เพราะฉะนั้น นิ้วก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ นะครับ E F G หนึ่ง สอง สี่ นะครับ A B C หนึ่ง สาม สี่ นะครับ